สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะ กับมุมมองดัชนีกันนะคะ วันนี้เป็นวันอังคารแล้วนะคะ วันอังคารที่ 11 กรกฎาคมเนาะหลังจากที่เปิดสัปดาห์มาเมื่อวานนะคะ จริงๆตัว DE30 นะคะ ที่เราติดตามกันมาตลอดเนี่ยเขายังไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะคะ เมื่อวาน volume พอมีนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้วิ่งหวือหวาอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าวันนี้เขาจะเป็นยังไงต่อเนาะ เพราะว่าจุดที่เรารอนะคะ จุดหลักๆเนี่ยเขาก็ยังมาไม่ถึงนะคะ ถ้าจะมีจุดให้เข้าเทรดก็จะเป็นจุดเล็กๆใน time frame ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ อาจจะเป็น 1 ชั่วโมงหรือว่ารายนาทีซะมากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อดีกว่าว่าวันนี้เราจะเทรดยังไงดี เดี๋ยวไปดูกราฟกันค่ะ โอเค ทุกคนเห็นกราฟแล้วเนาะ อันนี้เป็นแผนเมื่อวานนะคะที่แบมวางไว้ให้เนาะ อันนี้จะเห็นว่า ถ้าตอนแรกเรารออยู่2ฝั่งใช่ไหมคะ ถ้าน้องลงไปเลย เราก็จะมารอเด้ง QM sell ที่เป็น QM ตามเทรนนั่นเองนะคะ แต่ปรากฏว่าน้องไม่ลง แล้วก็ถ้าน้องขึ้นมาเราก็จะมารอ sell ข้างบน หรือว่าอาจจะมี pattern buy ระหว่างทางนะคะ แต่ปรากฏว่าเขาก็เพิ่งจะยกขึ้นมาได้นิดเดียว เราก็เลยจะยังไม่ได้จุดที่สวยงามสักเท่าไหร่เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะเริ่มเทรดยังไงดี ขออนุญาตเคลียร์เลย มาดู day กันนะคะ day นี่ day นะคะ มาเริ่มกันที่แท่งเทียนเหมือนเคย แท่ง day นะคะ เมื่อวานนี้ปิดแบบสีเขียว นี่แท่งนี้เลยนะคะ ทุกคนจะสังเกตว่าไส้ล่างนะคะ สูงขึ้นก็คือยก low ขึ้นมา แล้วไม่พอนะคะ ไส้ข้างบนก็คือราคา high สูงสุดของแท่งเนี่ย ชนะ high สูงสุดของวันก่อนหน้าด้วยนะคะ บ่งบอกว่าอะไร บ่งบอกว่าแรงซื้อตรงนี้มีมากนะคะ พยายามจะยกตัวขึ้นต่อเนื่อง มีโอกาสสูงมากที่เขาจะยกตัวต่อขึ้นไปข้างบนนะคะ เพื่อไปหา supply ข้างบนของ Time Frame Day นั่นเอง ทีนี้จำได้ไหมคะว่าเมื่อวานเนี่ยเขามาติดอยู่ที่แนวรับบริเวณ 15700 ที่แวมพาดูเนาะ 15700 จะเห็นเลยว่าเนี่ยเขาพยายามยืนตรงนี้อยู่นะคะ จะเห็นว่าคือหลังจากที่เมื่อวันศุกร์เนาะราคาปิดสีแดงปุ๊บลงไปนะคะ พอมาวันจันทร์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นของวันอะไรเอ่ย สีแดงนี่เป็นของวันที่6นะคะ ของวันที่6ก็คือวันพฤหัสใช่ไหม แล้วก็พอมาวันศุกร์เนาะ พยายามจะยืน พยายามจะกลับมายืนนะคะ แล้วเมื่อวานนี้วันจันทร์เขากลับมายืนได้นะคะ ก็คือสังเกตการยืนได้ก็คือเนื้อเทียนเห็นไหมคะ ปิดอยู่ข้างบนเหนือเส้นแนวรับนี้นั่นเอง บ่งบอกว่า 15,700 เนี่ยยังอยู่นะคะ ยังมีของยังเป็นแนวรับที่แข็งแรง ซึ่ง 15,700 เนี่ยจะเห็นได้ชัดตั้งแต่ week เลยนะคะ week ที่แล้วเนี่ยเขาพยายามปิดก็คือปิดเนื้อเทียนขึ้นไปเนาะพยายามจะยืนให้ได้ ซึ่งถ้า week นี้นะปิดแบบนี้นะคะ มีโอกาสขึ้นต่อสูงมาก อาจจะขึ้นไปถึง supply อะไรก็ตามนะคะ แต่มีโอกาสที่จะขึ้นต่อเนื่องได้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่านะคะ Day เนี่ย supply ที่เห็นนะคะ ระหว่างทางเนี่ยจะยังไม่ได้เห็น supply อะไรชัดเจนเนาะจะมีก็ข้างบนนู้นเลยนะคะก็คือกรอบนี้นะคะ เป็นจุดที่ส่งราคาลงมาทำ low ล่าสุดนั่นเอง ทีนี้เรามาดู 4 ชั่วโมงเราจะเห็นอะไรที่ชัดเจนขึ้นนะคะ 4 ชั่วโมงนะคะ ก็จะชัดเลยต่อเนื่องจากแท่งเทียนของ Day เนาะราคาเนี่ยพยายามที่จะยก low และยก high ขึ้นแต่ว่านะคะจุดสังเกตหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้มีอะไรบ่งบอกว่าเขาเป็นเทรนขาขึ้น ทำไมล่ะทำไม ก็อย่างที่บอกนะคะ โครงสร้างเนี่ยเพิ่งจะแค่ยก low ยก high ใช่ไหม เขายังไม่ได้มีการชัดเจนว่าเฮ้ยเขาจะเป็นเทรนขึ้นเลย ถ้าเขาจะเป็นเทรนขึ้นเนี่ยเขาควรจะเอาชนะ supply ให้เราเห็นก่อนนะคะ ถึงจะบ่งบอกว่าเฮ้ยเขาอยากจะขึ้นจริงๆแต่ตรงเนี้ยก็คือสามารถบ่งบอกได้เลยว่าโอเค มีแรงซื้อนะตรงนี้เริ่มทำโครงสร้างขึ้นมา มีโอกาสจะขึ้นไปเพื่อไปหาจุด sell ข้างบนนะคะพอ 4 ชั่วโมงเรามาเห็นเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า 4 ชั่วโมงเนี่ยมีตรงนี้นะคะ เป็นกรอบ supply อยู่อีกหนึ่งกรอบ นี่ตรงนี้นะคะทุกคน ซึ่ง supply ตรงนี้เนี่ยมีความน่าสนใจนะคะ ดูจากแท่ง imbalance นะคะ แข็งแรง แล้วก็สามารถเอาชนะกลุ่ม demand บริเวณนี้ได้ด้วยนะคะ ส่งราคาลงมาทำ low เลย ตรงนี้มีความแข็งแรงมากนะคะ ดังนั้นจุดนี้น่าสนใจ ขอตีเส้นไว้ให้ทุกคน ถ้าขอบล่างนะคะ เลขกลมๆก็คือ 16020 นั่นเอง อยู่ตรงนี้เลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะมีอีกหนึ่งเทคนิคให้เราเห็นนะคะ ก็คือภาพนี้ นี่มีใครทันไหม ก็คือเป็น QM Sell นั่นเอง มีโอกาสที่ราคามาเด้งตรงนี้ แล้วก็ปรับตัวลงต่อ เพราะว่า Day เป็นเทรนขาลงแล้วนะคะ ดังนั้นจุดนี้นะคะ ถ้าเรากาง Fibo ของ QM เนาะ ก็จะได้นี่ เห็นไหมคะว่าโซน QM เนี่ยก็อยู่บริเวณใกล้เคียงกับโซน Supply นี้เลยนะคะ มีโอกาสมากเลยที่ราคาเนี่ยจะมาเด้งลงได้เนาะ นี่ ตรงนี้นะคะ ทีนี้ทุกคน ถ้าบางคนอาจจะมีคำถาม อย่างเงี้ย ถ้ามันจะขึ้นไปหา supply ข้างบนเนาะ ตรงนี้ไม่ได้มี supply อะไร เรา buy ขึ้นไปเลยได้ไหม จริงๆอ่ะ มันมีระยะให้เรา buy นะคะ แต่ถ้าเราจะ buy เนี่ย ไม่แนะนำให้แบบอุ้ยเห็นอย่างนี้แล้ว buy ขึ้นไปเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า 1 การ buy ตอนนี้ยังเป็นการ buy ที่สวนเทรนนะคะ ถ้าเราจะ buy ให้ปลอดภัย แนะนำให้เขามีการสร้างโซนเนาะหรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เรามั่นใจก่อนว่าเขาจะมาย่อแล้วก็ buy ขึ้นจริงๆเพราะว่าการที่อยู่ๆเราเห็นราคามีโอกาสขึ้นไปเลยแล้วเรากด buy ไปเลยเนี่ยมันเป็นการไล่ราคานะคะ มันทำให้เราเนี่ยเสียเปรียบ เสียเปรียบยังไงทุกคนลองนึกภาพนะ ถ้าเกิดเรากด buy ตรงนี้ แต่ราคามันเกิดย่อก่อน อยากจะย่อขึ้นมา เพราะว่าตรงนี้มันมี demand อยู่ใช่ไหม แต่ตรงนี้มันไม่มีอะไรเลย เกิดอยากจะย่อขึ้นมา โห เรากด buy ตั้งแต่ตรงนี้เราก็ใจแป้วแล้วนะคะ เสียเปรียบ แต่กลับกันถ้าเกิดเรารอให้เขาสร้าง demand หรือจุด buy ให้ชัดเจน อย่างเช่น ตรงนี้เขาอาจจะพักตัว แล้วอยู่ๆเขาก็มีแรงซื้อขึ้นมาปุ๊บแข็งแรงนะคะ ปิดแท่งเทียนใหญ่ยาวเนื้อแน่น แบบนี้ นี่สมมุตินะปิดแบบเขียวอย่างนี้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นใช่ไหมคะ เราก็รอให้ราคาย่อ แล้วเราก็ค่อยมา buy ตรงนี้อย่างเงี้ยปลอดภัยกว่า นะคะ ดังนั้นนะถึงแม้จะมีระยะให้เล่น ก็ไม่แนะนำให้ buy ทันทีนะคะ ทีนี้เรามาดู 4 ชั่วโมง อย่างที่บอกไปว่าจริงๆ 4 ชั่วโมงเนี่ยถามว่ามีโซน demand ไหม ก็มีนะคะทุกคน แต่อาจจะเป็น demand ตรงนี้เลยนะคะ อยู่ข้างล่าง แต่ว่ากลุ่ม demand เนี่ยมีแนวรับด้วยที่สำคัญ การที่เราจะ buy เนี่ยถามว่าถ้าเราจะ buy ราคาลงมาตรงนี้แล้วเรา buy เลยเนี่ย ก็ไม่แนะนำเพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกเทรนยังเป็นลง ถ้าเราจะ buy อยากจะให้มี pattern อย่างเช่น จุดนี้ใน time frame เล็กนะคะ ราคาลงมา เฮ้ย แล้วเด้งมี QM buy แบบนี้ใน time frame ที่เล็กๆ ถ้าอย่างนี้ buy ได้สวย ถ้าอย่างนี้สวยเลยนะคะ เป็นการ confirm ว่า demand และแนวรับนี้ยังคงเอาอยู่ ทำไมถึงต้องรอภาพนี้คะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้ง ราคาเนี่ยทำเหมือนจะตีขึ้นก็จริงนะทำเหมือนจะแบบเด้งขึ้นนะคะ แต่สุดท้ายเขาไปโดนอะไรไม่รู้ อาจจะไปโดนแนวต้านแถว ๆ นี้นะคะ แล้วไม่ไหว แล้วกลับตัวลงต่อตามเทรนด์เดิมเลย แบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เนี่ย อย่างเงี้ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราจะ buy แบบสวนเทรนด์แบบนี้ เราให้รอมี confirm มี pattern confirm ที่ชัดเจน อย่างนี้เนี่ยจะดีที่สุดนะคะ โอเค ดังนั้นอ่ะเรารู้กันแล้วเนาะ อย่างที่บอกไปตรงนี้มีแนวต้านด้วยนะคะ ตรงนี้มีแนวต้าน ซึ่งราคาเนี่ยพยายามที่จะเอาชนะแนวต้านนี้อยู่ ถ้าลงมาตรงนี้มี pattern confirm เราจะ buy แล้วก็ตรงแนวต้านนี้นะคะ ถ้าราคาสามารถชนะยืนขึ้นไปได้เหนือแนวต้านแล้วมี demand มี imbalance ที่แข็งแรง เราก็จะย่อ buy ขึ้นไป เพื่อไปหาจุด sell ข้างบนนี้ นี่ประมาณนี้เห็นไหมคะ เนี่ยเราแค่รอรูปแบบที่ใช่เนาะ แบบนี้นะ แล้วก็ถ้าราคาขึ้นไปตรงนี้เป็น QM sell เราก็จะพิจารณา sell กัน ตรงเนี้ย sell ได้เพราะว่าเป็น QM sell ที่ตามเทรนด์ของ time frame ใหญ่นั่นเองจำได้ไหมคะ day ยังลงอยู่นะ อันนี้เป็น QM sell ของ 4 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยกรอบมันค่อนข้างกว้างทุกคน ตรงนี้เดี๋ยวแวมวัดระยะให้นะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเข้าตั้งแต่ขอบของ QM Sell เลยเนี่ย SL ที่สมเหตุสมผลมันควรเหนือ Swing High เนาะ มัน 300 pip หรือ 3,000 จุดเลย ถือว่าเยอะมากๆนะคะของ DE หลายๆคนอาจจะแบบโอ้ไม่ไหวนะคะ มันไกล ดังนั้นเราจะสามารถย่นระยะในการเข้าได้ โดยการที่เหมือนเดิมนะคะ drop ไปที่ time frame เล็กๆ อาจจะ 1 ชั่วโมง 30 นาทีก็ได้นะคะ ไปดูการเดินทาง ถ้าขึ้นมาอ่ะแล้วเกิด Classic Divergence นะคะ เป็น Bearish Classic Divergence อย่างนี้แล้วเราค่อย sell หรือถ้าจะเอาแบบประหยัด SL กว่านั้น รอให้เขาทำ QM Sell ใน time frame เล็กซ้อนมาแบบนี้อีก เราก็จะได้จุดเข้าที่ประหยัด SL มากขึ้น ยังไง ก็คือการที่เราเล่น QM Sell ใน time frame เล็กใช่ไหมคะ SL ที่สมเหตุสมผลน่ะ มันไม่ต้องไปไกลเลย มันก็คือ SL ที่เป็น swing high ก่อนหน้า เหนือ swing high ก่อนหน้าแค่นี้พอนะคะ ถ้าเกิดเราเข้าตรงนี้เรา SL เหนือ swing high แบบนี้ แล้วเราก็ยอมนะคะ ถ้าราคายังขึ้นไปต่ออ่ะเราก็ไปรอดูเขาทำโครงสร้าง แต่ถ้าเกิดเขาลงไปเลยเราก็สามารถเก็บ1ต่อ1ได้สบายๆแล้วแผนนี้ไม่ต้องรอให้เขาหูลงไปถึง 300 จุด 300 pip หรือ 3,000 จุดนะคะ ไม่จำเป็นเนาะโอเค นี่แผนเราประมาณนี้นะคะ จริงๆวันนี้เนี่ยค่อนข้างมีpattern ที่ชัดเจนนะคะ ที่เราจะรอเนาะตอนนี้ถามว่าราคาอาจจะยังไม่ได้ไปไหนไกลดังนั้นนะวันนี้จะออกเป็นแนวของการมโนภาพให้ดูก่อนนะคะ ไม่ว่าราคาจะมาทางไหนเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าเทรดได้หมดเนาะเพราะว่าเรามีชุดความรู้นั่นเองนะคะอ่ะกับอีกแบบนึงถ้าราคาเนี่ยลงไปเลยล่ะ ตรงนี้มาไม่มีconfirm แล้วลงไปเลย โอ้ อันนี้ยิ่งสบายเลยนะคะ ยิ่งถ้าเขาทำ new low นะ ชนะ low ก่อนหน้าก็คือ low ตรงนี้นะคะ นี่ low นี้ที่ส่งราคาขึ้นไปทำ ถ้าเขาชนะแบบนี้เราจะได้pattern อะไรคะทุกคน ค่อยๆดูตามแวม นี่ได้ QM sell นั่นเอง เราก็แค่รอเด้งแล้วก็ sell โอ้โห เป็นไงง่ายไหม ง่ายไหมคะ นี่คือใช้แบบการวิเคราะห์กราฟเปล่าล้วนๆเลยนะ นี่เท่านี้เองนะคะ ถ้าเราไม่ต้องรออะไรเยอะเลย เรารอ pattern ที่เกิดขึ้น นะคะอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับมุมมองของดัชนีโดยตัว DE30 นะคะ โอเค อย่างที่บอกเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้พาดูตัวไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ขอมาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe YouTube นะคะของ Bravo Trade Academy ด้วย แล้วก็เรามีช่องทางการติดตามทาง Facebook ด้วยนะคะ เป็นเพจ Bravo Trade Academy Global นั่นเองนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการวางแผนดีๆ แบบนี้นะคะ เรามีโอ้โหไลฟ์วางแผนให้ทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์นะคะ โอเคก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้แวมไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ